สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้เชียงยาพาเลาะก็มาสรุป ครับทุกสำนักเนาะครับเนาะ ที่เชียงยาได้ไปหามาครับให้ FC เบิ่งครับเป็นตัวเลขสรุปครับ สรุปเนาะก่อนหวยออกครับ ครับมื้อนี้วันที่ 31 เนาะ มันเป็นมื้อวันที่ 31มันเป็นมื้อวันที่ 1ครับกรกฎาคม66ครับ ครับอันที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นของ หลานชายเมืองอิสราเอลเด้อครับเด้อครับเลขหลานชายเมืองอิสราเอลเพิ่นเด่นมาให้บนกะ36 68แหละครับล่างเพิ่นก็ให้มา12 12 21แหละครับ ครับ23ครับเพิ่นกลมมาให้เนาะอันนี้เป็น สุดโค้งสุดท้ายของเมืองอิสราเอลครับ ครับ ครับ เอามาให้ FC เบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ ต่อมาก็เป็น ชุดเต็มของเมืองอิสราเอลครับ ของหลานชายเนาะครับเนาะอันนี้เป็นชุดเต็ม ชุดเต็มของเพิ่นครับ ครับ อันนี้เป็นชุดเต็มของหลานชายนะครับเด้อครับ ชุดเต็มเนาะครับเนาะ เบิ่งไว้ครับมักตัวใดก็จัดก็ว่าเพิ่นโค้งมาครับ ก็เป็นชุดนี้ครับชุดนี้เนาะโค้งมาให้ ครับ ก็ต่อมาก็เป็นปู72แหละครับปู72เนาะครับเนาะ ปู72เพิ่นให้มากับกลุ่ม เพิ่นให้มาเลข3ตัวสำหรับเลขตารางเพิ่นก็จับเอาเด้อครับเด้อครับสำหรับมื้อนี้คัดเบิ่งเอาครับมักตัวใดก็จัดขัดก็ผ่านเด้อครับเด้อทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทาง ครับ บ่แนะนำให้เล่นการพนันแหละครับ ครับ ครับตัวเลขก็มีความเสี่ยงเนาะครับเนาะครับปู72 508ครับ508งามๆ308เต็มๆครับ บนก็ เพิ่นก็ให้มา03 05เนาะครับเนาะ ครับล่างเพิ่นก็ให้มา6 6 9ตัวรองของเพิ่นก็58งามๆครับเลขของปู72ครับ ครับสำหรับเลขตารางเพิ่นก็จับไปเบิ่งได้ครับเด้อแคปหน้าจอไปเรื่อยๆครับ อันนี้เป็นปู72ครับ นี่เป็นชุดของปูขุนตองงวดนะครับเด้อ เพิ่นก็ให้มาตองงวดไปเลยครับอันชุดของปูขุนตองงวด ครับ14 11 44เพิ่นจับคู่มาให้เนาะครับเนาะ1กับ4เพิ่นให้วิ่งครับ สำหรับปูขุนนะครับเด้อ ครับปูขุน พระเอกครับพระเอกนี่ชุดงามๆของปู่ขุนนะครับเด้อชุดเต็มชุดต่องวดของเพิ่น อันนี้เป็นเลขของพ่อแขกเลขเทวดานะครับเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วครับติดตามเบิ่งของพ่อแขกก็สิเห็นนำกันเนาะครับเนาะ เพิ่นให้เด่นมากอะ4กับ6ครับ จับคู่มาให้ก็ มีอยู่4คู่เนาะครับเนาะ90 89 42ครับสำหรับเลขพ่อแขกครับเลข3ตัวเพิ่นให้กลมมาครับมีอยู่3กลม ร่องตัวหนึ่งครับ ทั้งหมดก็มีอยู่4หางเท่านั้นแหละครับเลข3ตัวของพ่อแขกนะครับเด้อเลขเทวดาครับ มี648 630 638ครับตัวร่องครับ อันนี้เป็นเลขของพ่อแขกครับ อันนี้เป็นเลขของอาวทิหลอดครับ เลขของอาวทิหลอดเด้อครับเด้อ เพิ่นให้เด่นมากับ6ครับเพิ่นมักเลข6เนาะครับเนาะ สำหรับเลข3ตัวเพิ่นเด่นมาให้กับ7 5 6แล้วครับ กลับไปกลับมาก็ได้ครับ668ครับเลขของเพิ่นเพิ่นมักกับ6ครับ ของเพิ่นครับ อันสำหรับของ อาจารย์อาวทิหลอดนี่เพิ่นก็เน้นไปทางสลากกินแบ่งเด้อครับเด้อ เพิ่นสิบ่พลาดจักงวด คือเลข หน้าเลขหลังนะครับ เลขท้ายเลขหน้าเลขหน้าเลขท้ายเนาะครับเนาะ ของพ่อแขกของเอา ของอาทิหลอดครับของอาทิหลอด อาจารย์อาทิหลอดเนาะครับเนาะ ครับของเพิ่นก็เด่นมาตลอด สันเห็นลอตเตอรี่ก็เก็บไว้นะครับเด้อ เลขหน้าเลขหลังครับสำหรับเลข3ตัวของพ่อ อาทิหลอดนะครับเด้อครับ ของเพิ่นก็เข้างวดก้อนก็เข้าแตก3ตัวพุ่นครับ ของเอาทิหลอด อันนี้มีเลขมีที่มาครับเลขมีที่มาเมืองหนองคายเนาะครับเนาะเพิ่นให้มาด่วนๆฟ้าวๆแล้วครับ ก็เชียงยาก็ได้ลงไปแล้วในคลิปเต็มเนาะครับเนาะ ก็เอามาสรุปให้เบิ่งครับ เพิ่นก็ให้บนมากกับ8ล่างมากกับ6ครับ ตัวเด่นตัวพระเอกของเพิ่นก็60 63แหละครับ3ตัวก็683เนาะครับเนาะ ครับ อันนี้เลขมีที่มา อันนี้ของปูน้องหลักครับ ปูน้องหลักปูโค้งน้องหลักแหละครับ ปูโค้งน้องหลักเพิ่นให้มา38 39ตัวงามๆของเพิ่นเนาะครับเนาะอันนี้สำหรับเลขตารางของเพิ่นก็เข้าทุกงวดเด้อครับเด้อ งวด05ก็เข้า03ก็เข้าครับเห็นบ่ งวดนี้ก็มาคือเก่าเพิ่นว่าครับมาตัวเก่า เหลียงมาตัวเก่าจับเอาครับ09 08ก็ว่าไปครับ04ก็ว่าไปครับ ครับ จับเบิ้งครับ สำหรับเลขปูน้องรักเด้อครับเด้อนี่ ครับงามๆ ผมมาให้กับ38 39แล้วครับ เลข ปูโค้งหนองหลักก็ ไปได้ทั้งบนทั้งล่างเลขเพิ่นครับ เด่นทั้งบนทั้งล่างงามทั้งบนทั้งล่างก็ว่าได้ครับ ครับเลขเพิ่นเข้ามาดีตลอดครับ สำหรับปูหนองหลักเนาะครับเนาะ เจอุดรนะครับ สำหรับเจอุดรนะครับ ครับเจอุดรงามๆเนาะครับเนาะ ครับ เลขเจอุดรครับ8กับ5ครับ ล่างเพิ่นก็ให้6ครับ งามๆเลยครับนี่ครับ ครับ ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแหละครับเชียงยาพาเลาะก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องแหละครับขอให้ FC ทุกผู้ทุกคน โชคๆหมานๆเด้อครับเด้อเป็นลำๆรวยๆครับ สำหรับมื้อนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแหละครับเชียงยาพาเลาะก็ สิได้ลาพี่ลาน้องแหละครับครับพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับงวดนี้ก็สวัสดีครับ